สวัสดีวันอังคารนะคะ วันนี้มาสไตล์ลูกสาวฮาวายค่ะ สวยไหม วันนี้จะมาพูดเรื่อง อืม นอนดูข่าวข่าวหนึ่งเนาะ รู้สึกเออ มันปลงมีเด็กคนหนึ่งเขา ป่วยเป็น อายุเขาประมาณกี่ขวบนะ หกขวบหรือเจ็ดขวบนี่จำไม่ได้แปดขวบ เขารู้พ่อแม่เขานี่เลี้ยงเขาดีมากสั่งสอนเขาดีมากเลยว่า ทุกคนมันต้องเกิดแก่เจ็บตาย แล้วเขาก็จะพูดสอนลูกเขาว่า เอ่อไม่ให้ต้องมีทุกเวลา ที่เขาเสียชีวิตไปคือไม่ต้องให้ เสียใจหรือร้องไห้หรืออะไร พ่อแม่เขาทำใจได้มากเลย แล้วเขาพูดคำหนึ่งที่พูดออกว่าอ่า เอ่อละเราเหมือนว่าเรายืมร่างกายของเรามาใช้ ในโลกนี้เพื่อชั่วคราว มันทำให้เราปลงหลายอย่างคือหนึ่ง เอ่อ เราก็ เหมือนเกิดแก่เจ็บตายเป็นวัฏจักรธรรมดาแต่ ต้องให้ทุกคนคิดถึงเรื่องไม่ใช่แต่เรื่องมีความสุขมีเรื่องแฮปปี้ วันนี้กินอยู่ยังไงวันนี้จะไปช้อปปิ้งยังไงวันนี้จะไปไหนกับเพื่อนหรือว่า เอ่อเดือนนี้เราจะได้เงินเยอะไหมหรือว่าเราจะไป holiday ที่ไหนบางคนเขาจะไม่คิดเรื่องการ เอ่อเสียชีวิตเลย ทุกคนน่ะต้องให้คิดนะวันหนึ่ง ครั้ง หนึ่งต่อวันก็ยังดีใช่ไหมล่ะ นี่แหละเราคิดว่าเออ มีเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะเขาป่วย แล้วเขา เป็นเบาหวานแล้วเขาเป็นโรคหัวใจ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ ไม่ค่อยดูตัวเองว่าเออจะต้องฉีดยาเวลาไหนเวลาไหนเขาไม่ดู คือทำให้เราเอ่อถ้าการสูญเสียไปในการที่ว่า เอ่อการเจ็บไข้ได้ป่วย แต่เขาเขารู้ตัวเขาเขาจะพูดตลอดเลยว่า อืมการเจ็บตะป่วยตายมันก็ธรรมดาฉันจะได้ไม่ต้องเจ็บหรือฉันจะได้ไม่ต้อง ป่วยมันโอเคสำหรับ การที่เอ่อไปอย่างสงบ ขอให้ทุกคนทำใจนะว่าเอ่อทุกคนก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน คือเอ่อ อย่าง เมื่อก่อนจะเป็นคนฟูมฟายมากเลยว่าเออ ถ้าเกิดอะไรกระทันหันกับพ่อแม่เราหรือพี่น้องเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอะ เตรียมตัวและเตรียมใจได้มากขึ้นหรือว่า เรามีอายุเพิ่มมากขึ้น ก็ไม่รู้เราคิดเราอย่างนี้ว่าอืมทุกวันเดี๋ยววันหนึ่งสักวันมันต้องเกิดขึ้น แม้แต่ตัวเรา พ่อแม่เราญาติพี่น้องเรา การเสียใจคือขอให้ทุกคนเสียใจแต่รู้สติเสียใจ ดูอย่างพระพุทธเจ้าเรา ท่านยังสอนไว้ว่าเอ่อ การเกิดเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่คนเราถ้าทำบุญมาทำกรรมทำบุญและมีกรรมมาไม่เหมือนกันคือ บางคนเกิดมาเขาป่วยเลย หรือบางคนเกิดมาเขา มีตังมีเครื่องสมบูรณ์ทุกอย่าง เกิดมาแทบไม่รู้จักความทุกข์เลย แต่ทุกคนจะต้องจบอย่างเดียวกันคือการ ตายหรือการเสียชีวิตทุกคนต้องไปทางเดียวกันหมด แต่ แต่ละคนอ่ะจะ มี ลิมิตไม่เหมือนกันคือว่าเออจะตกใจหรือจะทำให้ตัวเองปานิกการสูญเสีย แต่เราจะทำใจของเราไว้ตลอดว่า ทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บตายนะเราจะไม่ต้องทำอะไร ตีโพยตีพายไปมากกว่านี้แล้วเราก็พูดกับ แฟนเราไว้ว่าเออถ้าเธอเป็นอะไรไปเราก็ จะเสียใจในวันแรกแล้วก็เราจะทำตัวของเรา ตามปกติของเรา เราไม่รู้ใครก่อนหรอกที่จะไป เราหรือเขาหรือพ่อแม่หรืออะไร แต่เราจะพูดปฏิบัติกับตัวเองว่า เราจะเสียใจให้น้อยที่สุด เราจะเก็บความรู้สึกของเราไว้เรา ขอให้ทุกคนปลง ทำความเรามันก็มีได้เท่านี้เนาะอืม เนี่ยวันนี้ ก็พูดแค่นี้เนาะไม่อยากให้เครียดทำวันนี้ก็เป็นวันทำงานอีกวันหนึ่ง ของเราก็มาปกติมาร้านแต่เช้า มาหาซื้อของมาเตรียมของมาหั่นของ มาแพ็คของ มาดูว่าอะไรขาดเหลือ แล้วก็ขอให้ทุกคนทำงาน แล้วเจอแต่สิ่งดีๆนะ ผมยาวไวมากนะ ตัดไปเมื่อปีกว่า สั้นแต่ตอนนี้ยาวแล้ว เห็นไหมสไตล์คนฮาวาย สวยลุคสวยๆ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บคุยกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะ กินข้าวสักหน่อย แล้วก็ทำงานทั้งวัน เพราะเมื่อวานไม่ได้กินข้าว กินพิซซ่า เดี๋ยววันนี้ก็โทรคุยกับแม่เนาะ เราก็อยู่ห่างไกลเราก็ได้แค่ได้แค่โทรและ เป็นห่วงเป็นใยกันตามประสาพ่อแม่ลูก อืมยังไงก็ขอให้ทุกคนมีกำลังแรงใจจากคนต่างประเทศ คิดถึงคนไทยเราก็เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะดูได้ทั้งโทรศัพท์หรือสื่อสารง่าย มันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันก็ทำให้เราเหมือนการ ไม่ขาดการติดต่อ กับครอบครัวเรา ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสติ แล้วก็รักษาสุขภาพดีๆ ในเมื่อเขาให้ร่างกายเรายืมมาใช้เราก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ไม่ต้องไป ทำร้ายสุขภาพตัวเองโดยการที่ หาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในสุขภาพ เช่น สูบบุหรี่จะพูดง่ายๆว่าสูบบุหรี่หนักหรือดื่มสุราหนัก หรือ ติดการพนันเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ขอให้ทุกคนมี limit limit ในการทำ ทุกคนทำได้เท่าทุกคนทำได้มีสิทธิ์ทำแต่ขอให้มีสติในการทำ สิ่ง ที่ ดีไม่ดีทุกคนต้องรู้รู้ย่อมรู้อยู่กับตัวเอง เราจะไม่มีสิทธิ์สอนคนได้ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันแต่ ต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน รักกันมีสุขภาพแข็งแรง โลกนี้น่าอยู่อีกเยอะ สวัสดีค่ะ